วันนี้เรามาไหว้องค์พ่อท้าวเวสสุวรรณที่วัดจุฬามณีกันนะครับ
เราจะมาถึงวัดจุฬามณีนะครับ เรามาไหว้ หลวงพ่อเนื่องและท้าวเวสสุวรรณนะครับ วัดจุฬามณี
ให้เขาทำเนาะ
จะพบหลวงพ่อเนื่องพบยังไงครับ ไอ้หลวงพ่อหลวงพ่ออิฐอะ
อาจารย์
ใช่อยู่ไหมไม่ค่อยอยู่
ไม่ค่อยอยู่กิจนิมนต์เยอะครับ
อ๋อ
อาจารย์เหนื่อยมากครับผม
ครับ ก็มาได้เห็นครั้งเดียวเอง
เราต้อง ไปติดต่อเจ้าหน้าที่แล้วก็นัด
อ๋อ
พบอาจารย์
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์ไปอินเดียแล้ว
อ๋อ
ไปที่หลายๆวัน
ครับ เพราะมาได้ได้เจอครั้งเดียวมีพิธีใหญ่ไงก็เลยได้เจอหลวงพ่อเนื้อหลวงพ่ออิฐ
ครับผม พิธีใหญ่วันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่
นานแล้วครับ
บวงสรวงใหญ่
เป็นปีปีที่แล้วเลยครับ
ไม่กี่เดือนที่ผ่านมา
อ๋อไอ้
กุมภาที่ผ่านมา
อ๋อไม่ใช่ผมไปว่าปีที่แล้วเลยนะที่ผมมา
ตรงนี้เป็นทางเข้าไหว้องค์พ่อท้าวเวสสุวรรณนะครับ เราเดินตามลูกศรเลยครับ
จะมาซื้อดอกไม้ธูปเทียนกันนะครับ
เราเดินไปไหว้พระกันก่อนนะครับ
นี่บริเวณวัดจุฬามณีนะครับ อันนี้คือพระเกจิ ครับหลวงพ่ออิฐนะครับ เป็นเจ้าวาดวัดจุฬามณี เราจะไปไหว้เขา พ่อท้าวเวสสุวรรณนะครับ องค์แรกของวัดจุฬามณีครับ
ทุกๆคนในครอบครัวของท่านนะครับบูชาไว้ที่บ้านท่านนะ ใดนะครับอยากจะบูชาพระพุทธนะครับ
เราจะไปซื้อธูป
เราก็มีเช่น
อ่า
หรือว่า
เดียวกัน
ธูป
จะเป็น
นะครับ
เทียนแล้ว
กรอบใหญ่เลยผ้ายันนะใส่กรอบสวยๆ
พระพุทธนะครับ มีพระพุทธ
กุหลาบ
เลย
ชินราชนะครับ
นะครับ
ขนาดสิบหกนิ้วคูณ
มีขนาดหน้าตักตั้งแต่
ยี่สิบสี่ นิ้วผ้ายันปีห้าเจ็ดเด็ดแน่นอนเนาะเด็ดแน่นอนสีแดงแรงฤทธิ์ เด็ดบ้างทุกมงคลนะครับมอบให้กับ
เอ่อปักธูปกันนะครับ
ท่านด้วยนะเพื่อเป็นที่ระลึกนะครับวัตถุมงคลของวัดก็จะ
องค์พ่อท้าวเวสสุวรรณ
ผ่านพิธีพุทธาภิเษกไม่ต่ำกว่าสามรอบแล้ว
องค์แรกของวัดจุฬามณีนะครับ
ทำบุญห้าสิบบาทหกสิบบาทก็จะได้คาถาเรียกทรัพย์นะครับหรือคาถาท้าวเวสสุวรรณใส่หลังเคสโทรศัพท์นะครับหรือกระเป๋าสตางค์ได้เลยนะทำบุญหนึ่งร้อยบาทเราก็จะมีให้เลือกเลยนะไม่ว่าจะเป็นเหรียญรุ่นพรปีใหม่เป็นเนื้อผงนะครับข้างหน้าเป็นองค์หลวงพ่อโสธรด้านหลังจะผ่านพิธีพุทธาภิเษกไม่ต่ำกว่าสามรอบแล้วทำบุญห้าสิบบาทหกสิบบาทก็จะได้คาถาเรียกทรัพย์นะครับนะครับหรือกระเป๋าสตางค์ได้เลยนะทำบุญหนึ่งร้อยบาทแล้วก็จะมีให้เลือกเลยนะไม่ว่าจะ
เราไปไหว้หลวงพ่อเนื่องกันนะครับ กุฏิหลวงพ่อเนื่องจะอยู่ข้างในนะครับ อ่าสรีระสังขารของหลวงพ่อเนื่องไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับ อ่าเป็นพระเกจิชื่อดังของ สมุทรสงคราม ซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเนื่องเอ้ยเป็นอาจารย์ของหลวงพ่ออิฐอีกทีครับ มาดอกไม้ธูปเทียนกันนะครับขึ้นไปกุฏิหลวงพ่อเนื่องนะครับ หลวงพ่อเนื่องเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ ส่วนหลวงพ่ออิฐเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเนื่องนะครับ อาจจะมีร้านกาแฟตรงนี้ด้วยนะครับร้านกาแฟของวัดเลย
เขาก็เลยพอพระเขาได้ปุ๊บเนี่ยก็เลยมาสร้าง
นี่ครับกุฏิหลวงพ่อเนื่องครับเดี๋ยวเราไปไหว้หลวงพ่อเนื่องกันก่อนนะครับ เราจะเข้าไป บนกุฏิหลวงพ่อเนื่องนะครับ เชิญด้านใน ศาลา
สรีระสังขารของหลวงพ่อเนื่องอยู่ในโลงแก้ว ฝังมุกนะครับ สรีระสังขารของหลวงพ่อเนื่องไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับ
กุฏิหลวงพ่อเนื่องนะครับ มากราบหลวงพ่อเนื่องกันนะครับ จะมีเครื่องรางของขลัง ท้าวเวสสุวรรณนะครับตรงนี้ นี่คือด้านหลังนะครับ บนกุฏิ นี่คือร้านกาแฟที่อยู่ใน กุฏิหลวงพ่อเนื่องนะครับ
นี่มึงยิงกับไม่เล็งจริงๆอ่ะ ทำไมมันนิ่งอย่างวะ
ขอถ่ายวิดีโอนิดนึงนะครับ
ตั้งนี่ไว้ตรงกลาง เออตั้งไง เอาตั้งไว้ตรงกลาง เป็นตู้เหรอ
มีปลาคาร์ฟนะตรงนี้ ตัวใหญ่มากปลาคาร์ฟ
แต่ทีมนี้ไม่ดีตรงที่ว่ามันชอบเกิด
ชาเขียวครับ
แต่ถ้าให้ห้าสิบตัวไม่ไม่
ในกุฏิที่หลวงพ่อเนื่องนะครับทำบุญห้าสิบบาทนะครับ
ร้อยห้าสิบตัว
ทำบุญ ห้าสิบบาทนะครับ เลือกน้ำได้ทุกรสเลยนะครับ ที่กุฏิหลวงพ่อเนื่อง จะเป็นร้านกาแฟเล็กๆครับก็จะมีขนมให้ซื้อกลับบ้านด้วยนะครับตรงนี้ ชวน ญาติโยมมาอุดหนุนกันหน่อยนะครับ เราจะไปไหว้องค์พ่อท้าวเวสสุวรรณจุดที่สองกันนะครับ ครับ จะเป็นเทศราชาอยู่ข้างหน้านะ
ความดีนะครับ
เราจะขึ้นไปบนโบสถ์ใหญ่กันนะครับ
เราเข้าไปกราบพระประธานในอุโบสถใหญ่กันนะครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นจุดทำบุญของทางวัดจุฬามณี อีกที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดปิดทององค์ท้าวเวสสุวรรณคู่บารมีคู่แรก ของวัดจุฬามณีนะครับที่ท่านหลวงพ่ออิฐได้นำองค์ท้าวเวสสุวรรณโนทางด้านหลังไปด้านเทพ
ตอนนี้ยังเป็นทางออกครับจะกลับกันแล้วนะครับ
สูงหนึ่งเมตรแปดสิบเซนติเมตรนะครับ นำมา
ได้เลขจากไข่ มานะครับ เราก็มาเสี่ยงโชคกันตรงนี้นะครับแผงลอตเตอรี่ แต่วันนี้เหมือนลอตเตอรี่จะขายน้อยนะครับ มีอยู่แค่นี้ครับ
เราจะจบคลิปกันตรงนี้นะครับ ถ้าใครมีโชคมีลาภจากเลขของผม โปรดได้มากราบไหว้องค์พ่อท้าวเวสสุวรรณ หลวงพ่อเนื่อง และหลวงพ่ออิฐที่วัดจุฬามณีกันนะครับ สวัสดีครับ